ใส่แร่ธาตุเสริมสามตัวนี้ไปเนี่ยก็ทุเรียนใกล้ระยะร้อยวันแล้ว
ครับ ครับ ตอนนี้ก็
จะทำยังไงได้บ้างจะแต่งเนื้อ
แต่งเนื้อแต่งตอนตอนนี้แต่งเนื้อนะ
แต่งสีแต่งรสชาติ
แต่งเนื้อแต่งสีแต่งรสชาติก็ก็ก็ตอนนี้ก็เกี่ยวเรื่องของอาหารเสริมเป็นหลักครับ
นะฮะ
อาหารเสริมแล้วก็เน้นธาตุอาหารรองบางตัวที่เราต้องการนะ อ่า
ตอนนี้จะต้องแต่งสีให้เหลือง
ถ้า เรื่องเหลืองก็เน้นที่เรื่องของเรื่องของการสะสมอ่าธาตุอาหารบางตัวเพื่อให้มีรสชาติที่ดีนะก็จะมีอยู่ตอนนี้ก็ถ้า
หรือเปล่า
อ่ามีอยู่ก็มีแคลเซียมนะซัลเฟอร์อ่าแล้วก็
แคลเซียม ซัลเฟอร์
zinc
ซิงค์
zinc เนี่ยใส่เพื่อที่จะช่วยเรื่องของของของการกินอาหารอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้สีผิวดูดีหน่อยก็เรื่องของอ่าแมกนีเซียมนะ
แมกนีเซียม
ครับ ก็ทำให้ดูหนังเขียวหนังเขียวเขาเรียกว่าหนังเขียวนะอะไรก็หนังเขียวนะ
เริ่มฉีดพ่นได้ตั้งแต่อายุ
นะ อันนี้ก็จริงๆแล้วสะสมมันมาตลอดนะช่วงอาหารเสริมเนี่ยผมจะเน้นมากเลยก็คือว่าไม่ให้ขาด
ไม่ขาด
ไม่ให้ขาดเลยจริงๆนะถ้าให้เราจะเน้นเรื่องของการใส่สลับกันนะใส่สลับกันอ่าเราจะใส่สลับกันเพื่อที่จะให้อ่า ธาตุอาหารเนี่ยมันไม่ขาดหายไม่ใช่มาเป็นบางช่วงบางตอนเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีอะไรอะไรประมาณนี้นะ
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องคอยดู ทีนี้ถามว่าเรื่องของการแต่งสีเนี่ยมันต้องมาคู่กับเรื่องของปริมาณเนื้อด้วยนะไม่ใช่ว่าสีสวยแต่เนื้อเนี่ยไม่มีนะเนื้อไม่มีมาผอมเป็นทุเรียนกระดูก
อืม ยังไม่มี มี อืม
นะของเราก็จะเริ่มจะเห็นว่าเริ่มภูเริ่มแป่งแล้วตอนนี้ภูเริ่มแป่งตอนนี้ก็กำลังใส่ปุ๋ยอ่า
อืม
น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของปุ๋ยสร้างเนื้อแล้วนะปุ๋ยสร้างเนื้อเราจะใส่อ่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นสิบสี่จากสามสิบห้านะของเรานะ
รอบสุดท้ายอายุ
ครับเพราะเนื่องจากเราให้แคลเซียมไว้ในปริมาณมากเพื่อที่จะให้มันมีการขยายเปลือกเยอะ
อายุทุเรียน
ครับ
อืม
เพราะถ้าบางท่านเนี่ยไม่ได้ใส่ไม่ได้ฉีดพ่นแคลเซียมไว้เยอะนะการอ่าอันนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะหลายท่านใช้ผิดเรื่องแคลเซียมเนี่ยคิดว่าการเอาไปใส่ทางดินแล้วจะช่วยได้ช่วยไม่ได้นะ
ต้องใช้แคลเซียมโบรอน
ครับใช้แคลเซียมเนี่ยต้องที่ใช้ ใช้ได้ผลว่าภูไม่แตกเนี่ยต้องใช้วิธีการฉีดพ่น
ฉีดพ่น
ครับเพราะว่าจากที่เคยทดลองการใช้มานะปรากฏว่าการใส่ทางดินเพื่อที่จะให้เคลื่อนย้ายไปอยู่ที่
ผล
ลูกนะมัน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 ไม่ไปนะมันไปคือืไปในประมาณน้อยหรือไม่ไม่ไม่ไปผมก็ไม่เข้าใจนะ
อ ม น้อย อืม
พอดีผมก็ไม่ได้ขับรถตามไปนะแต่ที่รู้ก็คือว่า
อืม ฉีดพ่นดีกว่า
ถ้าจะ ให้ให้ผลดีกว่าให้ประสิทธิภาพดีกว่าเนื่องจากว่าเราฉีดพ่น เข้าที่ปากใบก็เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเขาไม่มีไนโตรเจนในการนำพาเนี่ย
อืม
แคลเซียมก็จะไม่เคลื่อนย้าย นะเพราะงั้นเวลาที่เราฉีดพ่นไปที่ใบเนี่ยการใช้
อืม ปุ๋ย
ก็คือมันใกล้กว่าหรือว่าง่ายกว่าอะไรประมาณนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อืมง่ายกว่า
แต่ที่รู้ก็คือว่าแคลเซียมเนี่ยไม่ว่ายังไงการใส่ใส่ทางดินเนี่ยไม่ค่อยจะ
อื
ใช้ได้นะใช้ไม่ทันด้วยไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไปนะบางทีใส่ไปแล้วไม่ได้ใช้เลย
ม ได้ไม่ทัน
เพราะงั้นก็ต้องใช้วิธีการฉีดพ่นทาง ใบเป็นหลัก
ทำไว้เป็นหลัก
ครับ
ดังนั้นตอนนี้จะฉีดเพิ่มให้จะทำให้สีดีรสชาติดีนี่ ต้องฉีดเก้าสิบวันถ้าจะเน้นเนี่ยหรือว่า
ก็ก็ก็ครับอ่าจริงๆแล้วมันต้องทำมาตั้งแต่เริ่มทางเหนือแล้วตั้งแต่ระยะหกสิบวันแล้วนะทำมาทำมาตลอดครับในเรื่องของการให้อาหารเสริมแต่ว่าเรามาช่วงนี้เนี่ยเราจะเน้นเฉพาะตัว
อืม มาเสริม เฉพาะตัว
เฉพาะตัวนะเฉพาะตัวไอ้สามตัวนี้ที่ที่ผมพูดถึงอยู่นะเมื่อกี้จำได้ไหม
อืม
มีแคลเซียม
เทียม
อ่ามีโบเอ่อมีแคลเซียมมีอ่า
เทียม
อ่าอ่าสังกะสีแล้วก็ซัลเฟอร์ครับ
สังกะสี เริ่มอายุกี่วันนะที่จะเน้น
ก
อายุกี่วัน
็มาถึงช่วงช่วงช่วงประมาณหลังหกสิบวันมานี่ใครจะเน้นก็ได้ใครจะไม่ยังไม่เน้นมาเน้นตรงเก้าสิบวันนี้ก็ได้นะ
ช่วง อื
ครับ
ม
แต่ว่าที่ที่ดีที่สุดก็คืออย่าให้ขาดอาหารเสริมนะอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทุกท่านถ้าเกิดว่าท่านไหนถ้าท่านทำตามแล้วก็ให้ท่านเก็บผลตัวอย่างเนื้อเอาไว้นะ
ย้ายทางเสริม
ถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วลองกินดูครับอ่ารสชาติเนื้อเป็นยังไงนะ
ว่าสีเนื้อเป็นยังไงจากปีผ่านๆมา อืม
อ่าถ้ามันหวานจัดไปไหมถ้าหวานจัดนี่แสดงว่าแคลเซียมเยอะ
อืม
นะแคลเซียมเยอะมีแป้งเยอะเยอะเวลาพอมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลมันก็เปลี่ยนเป็นเยอะนะเวลามัน
แล้วถ้าเกิดว่าเราฉีดไปแล้วฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเริ่มเริ่มฉีดตอนอายุประมาณเก้าสิบวันเนี่ย
กลิ่น ครับ
ฉีดกี่ครั้ง
ก็ช่วงจากเก้าสิบวันไปนี้ยังน่าจะฉีดได้อยู่แค่ประมาณสักสามครั้ง
สามครั้ง
ประมาณสามครับ
ก็ประมาณสิบวันครั้งถึงไม่ถึง
อ่าประมาณ
ใช่
เจ็ดวัน
ครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันนะเจ็ดถึงสิบวันทุเรียนมันไม่ได้ตัดแล้วหมดทันทีนะเออ <laughs> เข้าใจนะทุเรียนเนี่ยตัดได้ที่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 บอกว่าเออเนี่ยทุเรียนเก้าสิบวันเนี่ยร้อยสิบวันร้อยสิบห้าวันเริ่มตัดร้อยยี่สิบวันตัดเนี่ยแล้วมันจะหมดทันทีไหมมันไม่หมดทันทีนะอันนั้นคือตัดอันแรกเลยนะให้รู้ไว้ด้วยทุเรียนน่ะมันไม่ได้จบอยู่ตรงที่ว่าระยะอายุเท่านั้นต้องแก่สมมุติว่าลูกนี่มันโต
เจ็ดวันครั้ง เจ็ดถึงสิบวัน อืมใช่ <laughs> ใช่ ร้อยยี่สิบวัน อืม
อายุล่อเป็นร้อยสามสี่สิบนะครับขอให้เข้าใจไว้ด้วยมันคนละเรื่องกันบางทีนั่นคือลูกที่แก่ก่อน
อ๋อใช่ อืม
สมมุติว่าเขานับวันมีหลาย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 อาจารย์ที่บอกว่าเออนี่จะนับทุเรียนนะให้ไปนับตรงกลางที่ดอกบานนะผมบอกไม่ใช่ทุเรียนนะมันไม่ได้ตัดทีเดียวหมดทั้งต้น
อืม
มันตัด ตั้งแต่จากวันที่ดอกบานกระทั่งที่นับวันถึงดอกโรยร่วงไปแล้ว ทุเรียนบางต้นก็ยังตัดไม่ได้ถ้าเป็นทุเรียนที่มีจัมโบ้อยู่เยอะหรือมีพื้นเยอะมีเนื้อทุเรียนเนื้อเยอะนะจะแก่ช้า นะอันนั้นก็จะเห็น
ถ้าเกิดเจอฝนหนัก
ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะว่า
อืม
สภาพอากาศ
อัตราการเจริญเติบโตของเขายังมีอยู่
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอ้าวแล้วทุเรียนแบบไหนที่แก่เร็วก็สังเกตดูว่าทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นทุเรียนอ่าลูกเล็กและทุเรียนที่ได้กินอาหารดีคือส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่บนยอดทุเรียนพวกนี้ตรงดีๆพวกนี้จะแก่ก่อน แต่ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ทุเรียนลูกโตไม่แก่หรอกทุเรียนจัมโบ้นี่เอาลากยาวไปได้อีกหลายวันนะอันนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจน
อืม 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 ใช่ ใช่ใช่
แล้วถึงอ่าทุเรียนลูกสวยก็เหมือนกันแต่ในบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่า
ใช่
มันจะมีพวกที่บานก่อนก็คือเรียกว่าหัวดอกครบร้อยยี่สิบวันแสดงว่าคนเลือกสามารถขึ้นไปเลือกได้แล้ว
อืม
ว่ามีทุเรียนแก่แน่นอน
อืม
แต่จะแก่ทั้งต้นไหม
อืมไม่มีทาง
ไม่มีทางนะอันนี้บอก
ไม่มีทาง
บอกได้เลยนะ เพราะงั้นให้เขานับแค่วันเริ่มต้นนะเขานับวันเริ่มต้นอันนี้ก็ให้เข้าใจไว้ด้วยว่าบางครั้งเนี่ยเข้าใจผิดกันแล้วก็ ว่าโอ้นี่ทุเรียนครบอายุแล้วนะแก่แล้วนะไม่ไม่มันไม่ใช่นะ
แล้วทุก
เข้าไป
แล้วแร่ธาตุเสริมเมื่อกี้เนี่ยเราฉีดเฉพาะแร่ธาตุเสริมอย่างเดียวได้ไหมหรือว่าต้องใส่ปุ๋ย
อ๋อก็ในเมื่อเราฉีดไปแล้วเนี่ยถามว่าอาหารทางใบที่เราต้องใส่ไหมก็คือ เอ็น พี เค ก็ยังต้องใส่อยู่
ยังต้องใส่อยู่
ครับมันคืออาหารหลักนะมันคืออาหารหลัก
สูตร สูตรเสมอก็ยังต้องใช้
สูตรเสมอใช่ส่วนมากก็จะใช้สูตรเสมอแล้วล่ะตอนนั้นก็จะไม่สังเกตดูไหมว่าจากที่เราเคยใช้ปุ๋ยเป็นตัวอื่นที่อย่างเช่นว่าอ่าอ่าสี่
อืม
สี่ยี่สิบ แปดสามสิบเอ่อสี่ยี่สี่สามสองนะ
อะไร สี่ยี่สี่หก
อืม
สี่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 ยี่หกนะที่เราใช้หรือว่าเป็นอ่าอีก
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เราใช้ก็ อ่าจะเป็นอ่า สิบห้า สิบห้า สิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบห้าเจ็ด
สิบ สิบห้า
สิบห้าเจ็ดสามสิบห้ารู้สึกว่าจะเป็นมีอาหารเสริมอยู่ไอ้ไม่ใช่อาหารเสริมปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำนะฮะแต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้เราเราไม่ใช้แล้วเราจะใช้ปุ๋ยพวกนี้เนี่ยในช่วงระยะของการเจริญเติบโตพอมาถึงประมาณสักเลยหกสิบวันมาแล้วเนี่ยมองไปที่ปุ๋ยสูตรเสมอ
อ่าใช่ อืม อืม เสมอ
ครับมองสูตรเสมอแล้วเพราะใบจะได้มีสีสวย
อืมสวย
นะเปลือกก็จะได้มีสีสวยเพราะว่าถ้าขาดสามตัวนี้ขาดไปไอ้น้ำเขียวน้ำเขียวที่ว่านะถ้าเกิดว่ามันขาดไนโตรเจนไปเมื่อไหร่นะมันไม่หนามไม่เขียวหรอกครับ
อืม
อันนี้ก็ขอให้เข้าใจนะว่าจริงๆแล้วตัวหลักที่ทำให้หนามเขียวจริงๆก็คือยังต้องเป็น
ไนโตรเจน
อ่าอ่าไนโตรเจนก็คือสีใบที่เราเห็นว่าใบเขียวอย่างเงี้ย
อืม
ใบเขียวเนี่ยก็คือโปรตีนโปรตีนของต้นไม้ก็คือไนโตรเจนนะอันนี้ก็อธิบายแบบง่ายๆนะบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้ว ถ้างั้นถ้าเป็นคนก็ต้องคนต้องกินเนื้อเนื้อไก่เนื้อสัตว์หรือว่ากินปลานะ หรือว่าใส่หรือว่าใส่ปุ๋ยปลาแล้วได้โปรตีน
เออ อืม
อันอาจจะได้นะแต่คงจะไม่เยอะไม่เยอะเหมือนกับไนโตรเจนที่เราไปซื้อแบบปุ๋ยสำเร็จมาอันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำว่าต้องใช้ปุ๋ยสำเร็จนะแต่ว่ามันก็ยังคงมีความจำเป็นอยู่ที่ต้องใช้ไม่งั้นกระสอบไม่ ล่อไปเกือบสองพันแล้วครับถ้ามันไม่จำเป็นอะไรนะ <laughs> อันนี้ก็ขอให้เข้าใจด้วยว่าจริงๆแล้วก็คือมันก็มีความจำเป็นนะเพราะงั้นการที่มันจะกินไนโตรเจนได้เราก็ต้องมีเรื่องของ
อืม
อาหารเข้ามาช่วย นะ
อืม
เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาเข้ามาให้มันจะให้มันไปซื้อตลาดมันคงจะไม่ไปนะฮะไม่ไปนะอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันง่ายๆนะ
ไม่ไป อ๋อ คือถ้าถ้าใส่แร่ธาตุเสริมสามตัวนี้ไปเนี่ย สังเกตดูสีเนื้อเนี่ยรสชาติ
ทีเนื้อก็อ่าเนื้อเนื้อ
ความเนียนเป็นเสี้ยนก็จะลดลง
ครับเนื้อครับเนื้อเนื้อเนื้อจะละเอียดนะเนื้อเนื้อก็จะละเอียดเดี๋ยวขอให้เก็บตัวอย่างเนื้อกันไว้นะแล้วก็ดูว่าเออถ้าทำแบบนี้แล้วเนื้อมากเหมือนกับที่เห็นในที่ในโพสต์ที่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 ทางน้องปากเขาได้เอาไปโพสต์เห็นนะจะเห็นว่าแม้แต่ทั้งลูกเรียนลูกเล็กแต่ก็
อืม ตัวเดี๋ยว ใช่
เปลือกเขาจะน้อยมากเปลือกเขาหนาอยู่ประมาณสักสามมิลสี่มิล
เปลือกบาง
แล้วก็มีเนื้อที่ส่วนใหญ่เนื้อมากกว่า
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราแร่เนื้อนั่นถือว่าเป็นทุเรียนที่ดีนะเกินห้าสิบห้าขึ้นไปนะ
ตัวทำให้เนื้อเนียนนี่คือตัวแร่ธาตุตัวไหนเนี่ย
ก็ส่วนมากก็จะเป็นแคลเซียมนะแคลเซียมครับแคลเซียมจะทำทำให้เนื้อเนี่ยมีปริมาณมากแล้วก็เนื้อเนื้อเนื้อก็จะละเอียดส่วนซัลเฟอร์ก็จะทำให้เนื้อ
แคลเซียม
มีกลิ่นสี
สี
สีก็สีสีก็จะเข้มขึ้นแต่ถ้าทำให้ดูเว็บผิวสวยขึ้นก็เป็นซิงค์
ซิงค์
ครับดู ช่วยในกระบวนการกินอาหารนะ ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็แมกนีเซียมอ่ะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ท่านอันนั้นนะไม่ไม่ไม่แต่ถ้าท่านจะบอกว่าอู้ถ้าใส่เข้าไปก็ช่วยให้รู้สึกว่าหนามเขียวขึ้นแค่นั้นเองแต่ถ้ามันขาดปุ๋ยทางใบตัวที่ตัวหน้าต่ำไปตลอดนะยังไงก็แดงนะยังไงก็แดงนะยังไงก็แดงเพราะงั้นพอว่าหลังจาก
อืม น้ำเขียวขึ้น อืม
อ่าหกสิบวันไปแล้วทุเรียนไม่ร่วงแล้วทำอะไรก็ได้แล้วตอนนั้นนะควรจะกลับมาใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเป็นหลัก